New Norm นะคะช่วงพิเศษจาก Squawk Box JKNCNBC ค่ะ วิเคราะห์เจาะลึกทิศทางของมาตรฐานใหม่ วิถีชีวิตใหม่นะคะ หลังจากที่เราเผชิญวิกฤตโควิด -19 นะคะล่วงเลยมามากกว่า 3 เดือนนะคะ ที่โลกนั้นเผชิญกับโควิด -19 จากวิกฤตเรื่องของโรคระบาด วิกฤตสาธารณสุขลุกลามเป็นประเด็นเชิงสังคมความมั่นคง แล้วก็มากระทบกับเศรษฐกิจและการลงทุนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ โลกเจอสิ่งที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนนะคะ การล็อกดาวน์ทั่วโลกนะคะ เรื่องของการใช้การเว้นระยะห่างทางสังคม social distancing การที่จะต้องมีการหยุดชะงัก เรื่องของการเดินทาง เรื่องของการทำธุรกิจและก็การผลิตนะคะ เรื่องนี้ทำให้ภาคของเศรษฐกิจนั้นได้รับผลกระทบ แล้วก็เสียหายอย่างหนัก กระแทกมาถึงบรรยากาศของการลงทุนอย่างแน่นอนนะคะสำหรับแง่มุมของการลงทุนนะคะ มีมุมมองของ ผู้ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญการลงทุนระดับโลกนะคะเรดาริโอซึ่งเป็นผู้บริหารกองทุน Bridgewater นะคะก็ได้บอกไว้น่าสนใจนะคะเขาบอกว่าวิกฤตครั้งนี้รุนแรงเท่าที่เคยเจอมาก็จริงนะคะแต่ว่าเชื่อว่ามนุษย์จะมีความสามารถมีศักยภาพในการที่จะปรับตัวและพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้นะคะเรดาริโอบอกว่าตอนนี้เราควรที่จะตื่นเต้นกับการก้าวเข้าสู่ New Future นะคะหรือว่าอนาคตใหม่นะคะโลกใบใหม่นะคะซึ่งแม้ว่าตอนนี้จะเจ็บปวดแต่อนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี ทีนี้เรามาฟังมุมมองเรื่องของภาพการลงทุนในฝั่งของนักลงทุนระดับตำนานของไทยกันบ้างนะคะสิ่งที่เปลี่ยนไปจากพฤติกรรมของมนุษย์สิ่งที่โลกกำลังเปลี่ยนนะคะแน่นอนค่ะว่าเมื่อพฤติกรรมคนเปลี่ยนการลงทุนที่ติดอยู่กับพฤติกรรมของมนุษย์ก็เปลี่ยนเช่นเดียวกันนะคะในมุมมองของดร.นิเวศจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนนะคะวันนี้พูดคุยกันนะคะกับดร.นิเวศ เหมวชิรวรากรนักลงทุนเน้นคุณค่านะคะสดทางโทรศัพท์กับ Squawk Box ค่ะอาจารย์นิเวศสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวรินทร์มาศครับ
ค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์คะที่ให้เวลากับรายการสำหรับมุมมองเรื่องของ
ครับ
New Normal นะคะว่ากันเยอะเลยนะคะอาจารย์เองก็เคยเขียนบทความถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ครับ
New Normal หลังโควิด
ครับ
-19 ในมุมมองของอาจารย์มองเห็นภาพยังไงในโลกของการลงทุนคะอาจารย์
คือต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าการลงทุนเนี่ยมันไม่มี new normal นะครับ คือการลงทุนเนี่ยมันต้องเกาะไปกับโลกเกาะไปกับชีวิตเกาะไปกับพฤติกรรมของคนอื่นนะการลงทุนเนี่ยเราก็ต้องมองดูว่าพฤติกรรมของคน ภาวะเศรษฐกิจทิศทางธุรกิจมันจะไปทางไหนนะแล้วเราก็ จะเกาะกับกระแสตรงนั้นไปนะว่าธุรกิจอะไรจะได้ประโยชน์ธุรกิจอะไรกำลังจะถูก disrupt กำลังหายไปหรือว่าตกต่ำลงนะแล้วก็จะลงทุนตามมันนั้น นะครับนาทีนี้จริงๆผมคิดว่า โควิดเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ตัวมันเองเนี่ยมันไม่ได้เป็น new normal อะไรหรอกนะครับ สิ่งที่แต่ว่า โควิดเนี่ยมันก่อให้ เกิดการเร่งตัวอย่างรวดเร็วนะครับ ของกระบวนการที่มันเกิดขึ้นในโลกอยู่แล้วนะครับมันเกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะแต่ว่าก่อนหน้าเนี่ยมันก็ไปอย่างช้าๆไปอย่างช้าๆแต่ว่าพอโควิดเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันเป็นเร่งกระบวนการทั้งหมดอย่างรวดเร็วเลยนะอีคอมเมิร์ซในเมืองไทยยกตัวอย่างนะครับว่าก่อนหน้านี้เราก็มีอีคอมเมิร์ซ แต่ว่ามันไม่มากขนาดนี้นะมันก็เร่งขึ้นมาเลยนะเร่งขึ้นมาแต่ก่อนอาจจะบอก 3% 4% ตอนนี้อาจจะเกือบ 10% อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งถือว่าเยอะมากภายในเวลาแค่ปีเดียวอาจจะไม่ถึงปี นะ ตัวเลขขึ้นมาเป็นเท่าตัว อีคอมเมิร์ซนี่เป็นตัวที่สำคัญเพราะว่ามันจะไปกระทบกับ วิธีการทำธุรกิจของไทย ไม่น้อยนะครับเพราะว่าอย่างยกตัวอย่างเช่นเนี่ย เดิมทีเนี่ยเราก็บอกว่าห้างร้านค้า แบบ modern trade เนี่ยเป็นอะไรที่ เป็นธุรกิจที่ดี ดีมากนะ PE 50 เท่า 30 เท่า 40 เท่านี่เป็นเรื่องปกติเรายอมจ่ายแพง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าหลังจากเกิดอันนี้เนี่ยเราจะบอกว่าเอ๊ะ หรือว่ามันอาจจะไม่ค่อยดีแล้วเพราะว่ากระบวนการ อีคอมเมิร์ซเนี่ยมันเร่งตัวเร็วมากเพราะว่าคนจำเป็นต้องซื้อผ่านอีคอมเมิร์ซในช่วงนี้เขาก็ซื้อกันใหญ่ แล้วไอ้พฤติกรรมแบบเนี้ยในที่สุดแล้วมันจะติดคนที่เริ่มใช้มันจะติดเขาก็จะซื้อของจากห้างน้อยลง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อซื้อของจากห้างน้อยลงแต่ว่าไม่ได้เลิกซื้อนะครับซื้อน้อยลงจาก90กว่าเปอร์เซ็นต์อาจจะเหลือ 80% ซึ่งไอ้ตรงนั้นน่ะมันเพียงพอที่จะทำให้ธุรกิจ ที่ค้าขายผ่านห้างเนี่ยหงอยไปเลยนะเพราะว่าอนาคตมันก็จะไม่โตด้วยไงแล้วก็ คล้ายๆกับว่ากลับมามันก็ไม่เท่าเก่า ยังน้อยลงแต่มันไม่ได้ตายนะครับมันก็ยังอยู่เพียงแต่เราต้องลดมูลค่ามันลงนะ อย่างการ work from home เนี่ยทำงานจากบ้านเนี่ยอันนี้ก็เป็น new normal ของเมืองไทยละ
ค่ะ
เพราะแต่ก่อนหน้านี้นะมีแต่บริษัทฝรั่งเล็กๆที่อนุญาตให้พนักงานทำ work from home แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าบริษัทใหญ่ๆทุกบริษัทเลยมี work from home นะ แต่ว่าถามว่าเมื่อ โควิดผ่านไปแล้ว work from home ทั้งหมดไหมเป็นแบบนี้ไหมไม่หรอกเขาก็กลับไปทำที่ออฟฟิศแต่ว่าก็จะมีบางส่วนที่ work from home ละ
ค่ะ
แล้วรุ่นใหม่ธุรกิจรุ่นใหม่ก็อาจจะบอกว่าเอ้ยไม่เอาละไม่ต้องมีออฟฟิศเลย work from home เพราะฉะนั้นเรื่องของการที่เกี่ยวข้องกับการที่คนนะ ไม่เดินทางไปทำงานที่ออฟฟิศ มันจะมีผลกระทบอะไร อันนี้เราก็ต้องไปดูธุรกิจอะไรที่จะถูกกระทบถูกไหม อีกก็เรื่องหนึ่งเรื่องการศึกษาซึ่งเห็นชัดเจนนะก็คือตอนเนี้ย เด็กระดับมหาวิทยาลัยขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็ ต้องเรียนผ่าน ผ่านสื่อแล้วนะไม่ต้องไปแล้ว อนาคตเนี่ยก็จะมีสถาบันการศึกษาก็เจ๊งกันไปเป็นแถวๆโดยเฉพาะของเอกชนนะ
อืม ค่ะ
ที่บอกว่าเฮ้ยตอนนี้มันก็แย่อยู่แล้วนะจริงๆไอ้เรื่องการไปเรียนที่มหาวิทยาลัยนี่มันน้อยลงอยู่แล้วล่ะแต่ว่ารอบนี้จะทำให้มันเร่งเร็วขึ้นเยอะ จะเจ๊งไปเลยทีนี้นะ แต่มาทั้งหมดนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ แม้กระทั่งพวกสื่อต่างๆเนี่ยจะมาก็จะค่อยๆลดลงไปอีก ตอนนี้เราบอกว่าทีวีเนี่ยมีคนดูเยอะขึ้นเพราะว่าคนอยู่บ้านเยอะ แต่จริงๆมันดูดีขึ้นชั่วคราวเท่านั้นเอง เมื่อโควิดหายไปแล้วเนี่ย ยังไงเนี่ยคนที่ดูทีวีก็ลดลง
อืม ค่ะ
เพราะว่าคนไปติดละดู Netflix ดูอะไรต่างๆใช่ไหมเพราะโดยสรุปแล้วก็คือตอนเนี้ย
ค่ะ
social distance การท่องเที่ยวโดยเฉพาะการท่องเที่ยวเนี่ยโอ้โหรอบนี้หายไปเกือบ 100% เลย
ค่ะ
นะอาจจะมีหลายบริษัทไปไม่รอด ที่รอดกลับมาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยธุรกิจเกี่ยวกับ traveling เนี่ยเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยโรงแรมเนี่ย PE โอ้โห 70-80 ยังมี
ค่ะ
50-60 เป็นเรื่องธรรมดาแพงมาก
ค่ะ
ต่อไปอาจจะบอกว่าถึงแม้โควิดผ่านไปแล้วมันไม่กลับมาแล้วหรอกเพราะว่าคนกลัวแล้วว่าอนาคตก็จะเกิดขึ้นได้อีก ใช่ไหมเพราะว่าโควิดรอบนี้ทำให้คนคิดว่าคุณอย่าไปคิดนะว่ามันจะมีโควิด
อืม
อนาคตอาจจะมีอย่างอื่นเพราะมันเกิดขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นตั้งแต่ซาเมอร์อะไรต่างๆมันมา
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจริงๆก็นักลงทุนเนี่ย นาทีเนี่ยจริงๆแล้วต้องวิเคราะห์แบบนี้ แล้วก็จริงๆเนี่ยถ้าเราจะ prosper จะรุ่งเรืองเนี่ยเราต้องไปหาว่าเมื่อเกิดโควิดแล้วมี new normal เนี่ย บริษัทไหนเนี่ยจะได้ประโยชน์
ค่ะ
นะซึ่งน่าเสียดายครับว่าน่าเสียใจครับว่า เราเนี่ยยังไม่ค่อยมี บริษัทที่ได้ประโยชน์จากตรงนี้เท่าไหร่นะไม่ค่อยมีประโยชน์เพราะว่า
อืม ค่ะ
บ้านเราเนี่ยเราไม่มีบริษัทที่พูดง่ายๆว่าเก่
อืม
งที่จะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของสื่อ social distance หรือว่า high technology ที่จะมารองรับกับ
ค่ะ ค่ะ
สภาวะที่เกิดขึ้นจากโควิด ในเมืองนอกเนี่ยพวก
อืม
Amazon พวก Netflix เนี่ยตอนนี้เขา หุ้นเข้า new high เลยเพราะว่า
ค่ะ
พรุ่งนี้กำลังจะได้ประโยชน์ลองคิดดูครับว่าเกิดวิกฤตขนาดใหญ่ระดับโลกแบบนี้นะแต่บางบริษัทกำลังรุ่งเรืองเต็มที่
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นหลังโควิดไปแล้วเนี่ย new normal ใหม่ก็มา
ค่ะ
พวกนี้ก็ได้ประโยชน์
ค่ะ
แต่ของเราเราถามว่า ต่อไปเมื่อโควิดหายแล้วบริษัทไหนจะมา ก็ดูไม่ออกก็อาจจะเป็นบริษัทเดิม ก็กลับมาใหม่แต่ว่าอาจจะกลับมาแบบน้อยลงนะซึ่งก็ทำให้โอ้มันก็ไม่ค่อยคุ้มที่จะเข้าไปลงทุนมากมาย
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะอาจารย์ค่ะ
ใช่ไหมนี่ก็เป็นอะไรที่เราต้องวิเคราะห์ครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้น่าสนใจนะคะอย่างหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะคะอย่างที่เราขึ้นให้เห็นอย่างอเมซอนในก่อนหน้านี้
ครับ
all time high เลยนะคะเขามีการเพิ่ม
ครับครับ
จำนวนพนักงานจะด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็หลายๆบริษัทที่เป็นสายเทคนั้นกำลังคึกคักนะคะ
ครับครับ
บ้านเราขาดสายเทคโนโลยีนะคะ
ครับ
ที่ผ่านมาถูกนำโดยอุตสาหกรรม
ครับ
สายพลังงานมั่งสถาบันการเงินบ้างนะคะ
ครับ
รูปแบบของการลงทุนหุ้นไทย ความน่าลงทุนหุ้นไทยที่อาจารย์นิเวศเคยมั่นใจว่าตลาดหุ้นไทยให้ผลตอบแทนดีเนี่ยนะคะ
ครับครับ
ต่อไปเรายังจะเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่าคะในเมื่ออุตสาหกรรมบ้านเราเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะ
ครับ
underperform เมื่อเทียบกับโลกใหม่ที่จะมาถึง
ใช่ครับผมก็คิดว่าจริงๆความเสี่ยงมีครับตลาดหุ้นไทยมีความเสี่ยงที่จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอิ่มตัว ไม่ไปไหนนะคือมันอาจจะไม่ตกนะก็คือว่าหลังโควิดเราจะฟื้นคืนมาได้ แต่อาจจะฟื้นคืนมาได้เท่าเก่า แล้วก็ไปต่อไม่ค่อยไหว
อืม
ก็คือว่าทรงๆอยู่เนี่ย เราเคยสูงสุด 1,700 1,800 เราก็อาจจะมีศักยภาพไปแค่นั้นนะก็คือว่าตอนเนี้ยลงทุนถามว่าได้ไม่ได้ถ้าเราลงทุนแล้วมันฟื้นขึ้นมาเนี่ยเราก็จาก
ค่ะ ค่ะ
1,200 กว่าเกือบ 1,300 ตอนเนี้ยขึ้นไป 1,800 แต่ถามว่าจะเกิน 1,800 ไหมอาจจะบอกว่าเหนื่อยมากเลยนะเพราะเราไม่มีบริษัทใหม่ๆที่จะเติบโตไงมันมีแต่บริษัทเก่าๆที่เรารู้แล้วว่าศักยภาพเขาโตต่อไปมากไม่ได้เพราะโลกกำลังเปลี่ยนแต่มาธุรกิจของเขาเนี่ยความต้องการของคนจะน้อยลงหรือว่าเท่าเดิมนะเราก็ยังกินเท่าเดิมอะไรเท่าเดิมใช่ไหมแต่ว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ไอ้ไฮเทค มันไม่มี
ค่ะ
เราใช้ไฮเทคมากขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าบังเอิญเนี่ยบริษัทที่ทำไฮเทคมันไม่ใช่เป็นบริษัทไทยมันมาจากทั่วโลก
ค่ะ
เข้าใจไหม
ค่ะ
มันเราไปซื้อมันไม่ได้ในตลาดหุ้นไทย
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นปัญหาแล้วครับว่า ต่อไปนี้เนี่ยการลงทุนในประเทศไทยคุณต้องคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่ตลาดที่โตเร็วต่อไปแล้ว ตลาดที่อิ่มตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะโตเร็วกำไรเยอะร่ำรวยจากการลงทุนเนี่ย จะหวังจากตลาดหุ้นไทยอาจจะยากนิดหนึ่งแต่ว่าถ้าต้องการผลตอบแทนที่พอสมควร
อืม ค่ะ
กินปันผลอะไรต่างๆก็อาจจะลงทุนได้แล้วก็ช่วงนี้ก็อาจจะลงทุนได้เหมือนกันว่ามันมีหุ้นที่ตกลงไปเยอะมาก
ค่ะ
นะเราคิดว่ายังไงกลับมาคนก็ต้องกลับมาใช้
ค่ะ
สมมติว่าเราบอกว่าสถาบันการเงินเนี่ยจริงๆมันก็ยังต้องใช้ต้องอะไรอยู่แต่เขาก็ไม่โตมากแต่เขาอาจจะฟื้นตัวกลับไปได้ แต่ตอนนี้ หุ้นสถาบันการเงินโดยเฉพาะแบงก์เนี่ย PE 5-6 เท่าจ่ายปันผล 7-8% 10% ก็มี
ค่ะ
ถ้าคุณซื้อไปเนี่ยก็ไม่มีอะไรเสียก็คือได้ผลตอบแทนตรงนี้
อืม
แต่อย่าหวังว่าจะซื้อแล้วกำไรเยอะๆจะเป็นแบบรุ่นก่อนที่แบบว่าโอ้ถ้าเป็นเซียน VI เป็นนู่นเป็นนี่จะรวยไปเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หวังยากมากครับครับ
ค่ะงั้น VI ไทยในยุค
ครับ
New Normal นะคะหลังโควิดเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะหวังผลตอบแทนที่ฟู่ฟ้า
ครับ
งดงามเหมือนกับหลัง 40 หลังซับไพรม์ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องเลยครับหวังอย่างนั้นไม่ได้ครับคือหวังได้ผมว่า
ค่ะ
10%
ค่ะเต็มที่
เฉลี่ยนะครับปีหนึ่งได้ 10% ถือว่าเก่งมากๆครับ
ค่ะ ค่ะค่ะส่วน ขออนุญาตถามมุมมองของอาจารย์เองนะคะคือก็ลงทุนมานานแล้วค่าบรรทุกวิกฤตนะคะ
ครับครับ
40 ก็ผ่านมาแล้วซับไพรม์น้ำท่วมจนมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ ครับครับ
ครั้งนี้ยากที่สุดหรือเปล่าคะเท่าที่จะข้ามไปได้ในการถือพอร์ตการลงทุน
คืออย่างนี้ครับคือจริงๆเนี่ย พอร์ตเราไม่ได้เสียหายเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ดัชนีหุ้นตอนนี้ลบไปแค่ 18-19% ของเรายิ่งต่ำกว่านั้นอีกของเราไม่ถึง
ค่ะ
10 แล้วนะ
อืม
ขาดทุนนิดเดียวตอนเนี้ย
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันไม่เหมือนครั้งก่อนครั้งก่อนเนี่ยเรารู้ว่าพอหุ้นตกลงมาปุ๊บเราเข้าไปซื้อเนี่ยเราซื้อเต็มที่เลยแล้วเรารู้ว่าเราไม่กลัวเลยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
มันถูกมากแล้วก็อนาคตมันจะต้องเติบโตขึ้นไปอีก
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนั้นเรามีเงินเท่าไหร่เราใส่เข้าไปเลยหลังจากเกิดวิกฤต
ค่ะ
แล้วก็เห็นผลจริงว่าโอ้หลังจากนั้นเนี่ยเรารวยเพราะมันขึ้นเอาขึ้นเอาแต่รอบนี้น่ะถามว่าผมทำอะไรผมไม่ได้ทำอะไรเลยยังมีเงินสดอยู่ยังไม่กล้าลงทุนเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราไม่รู้นะครับว่ามันจะจบเมื่อไหร่และมันจะไปได้มากน้อยแค่ไหน ไม่รู้ไอ้ตรงเนี้ยเป็นอะไรซึ่งทำให้เป็นแบบเหมือนกับว่า ครั้งเนี้ยจริงๆแล้ว ในแง่ของหุ้นเนี่ยไม่ค่อยเสียหายหรอก
อืม
แต่ในแง่ว่าคุณมีความมั่นใจไหมว่าการลงทุนถ้าจะมีเงินใส่เข้าไปเนี่ยตอนนี้คุณจะกำไรเยอะๆหรือมั่นใจว่าไม่ขาดทุนแน่นอน
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่เกิดดีนะผม
อืม
ยังรออยู่เลยว่าถ้ามันมีตกรอบสองเนี่ย ผมจะเข้าไปซื้อถ้าไม่ตกรอบสองก็อาจจะต้อง ก็คือผ่านไปไม่ได้ประโยชน์จากมันนะเพราะว่า ทุกครั้งที่เกิดวิกฤตเนี่ยผมบอกแล้วมันมีโอกาสเยอะมากหลังวิกฤตเนี่ยมันตกมาเยอะๆแต่รอบเนี้ยยังไม่เห็น
ค่ะ ค่ะ
นะยังไม่เห็นว่าโอกาสอยู่ตรงไหน ในขณะเดียวกันวิกฤตก็ยังไม่แรงหมายความว่าในแง่หุ้นนะ
อ๋อค่ะ
ในแง่ชีวิตนี่แรงสุด
ค่ะ
นะ
ค่ะ ในแง่ชีวิตนี่รุนแรงในแง่หุ้น
<laughs> แต่ว่าในแง่หุ้นตอนนี้ไม่แรง
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะเพราะว่าเคยเจอตั้งแต่ 1,700 เหลือ 200 แต่ว่านาทีนี้เนี่ยนะคะ
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
คือ 1,400 1,500 เหลือ 900 กว่าแล้วเด้งกลับมาเนี่ยอันนี้ไม่กี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังไม่ถือว่าเป็นโอกาสที่จะชัดเจนมากนักนะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับยังไม่ใช่เป็นโอกาสที่แบบโอ้โหแบบใส่เข้าไปเลยไม่ต้องกลัวเพราะว่ายังไงเมื่อผ่านไปมันก็จะกลับคืนมาแล้วก็เติบโตต่อไปเนี่ย
ค่ะ
ตอนเนี้ยยังรอนิดนึงครับยังรอนิดนึง
อืม ค่ะค่ะสุดท้ายขอฟังมุมมองอาจารย์นะคะคือว่ากันว่า
ครับ
New Normal เนี่ยนะคะก็คือสิ่งที่ถ้าเปลี่ยนแล้วจะไม่กลับมาอีกแสดงว่าบางธุรกิจเนี่ยอาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้กลับมาเติบโตหรือว่ารุ่งเรืองอีกแล้วนะคะอาจารย์มองธุรกิจเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นธุรกิจอะไรที่นักลงทุนต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องประเมินความเสี่ยงอย่างมาก
จริงๆก็ เป็นธุรกิจเดิมนะฮะเก่าๆที่พูดง่ายๆว่าในเมืองนอกเนี่ยเขา disrupt กันมาเยอะแล้วแต่เมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ค่อยถูก disrupt มากด้วยเหตุผลพิเศษของเมืองไทยเช่นประเทศไทยเป็นเมืองร้อนนู่นนี่ใช่ไหมห้างต่างๆเนี่ยจริงๆในอเมริกาเขาเหนื่อยมามากเหนื่อยมานานแล้วนะห้างพวกอะไรต่างๆเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
คนซื้อขายน้อยลง
ค่ะ
นะแต่เมืองไทยเนี่ยถึงแบบกลับมาเนี่ยคนจะไปยังไป ยังคือคนซื้ออีคอมเมิร์ซเนี่ยบางทีเขาก็ยังไปห้างแต่
อืม
value มันจะน้อยลง
ค่ะ
นะลักษณะอย่างเงี้ยอย่างพวกสื่อเนี่ยยังไงก็ไปไม่ไหวหรอกนะสุดท้ายต้องไปเพราะว่ามันง่ายมันไม่มีเหตุผลที่จะต้องอะไรต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมก็คืออันนี้ก็ดูไปนะยังคือหุ้นต่างๆที่เคยยิ่งใหญ่นู่นนี่เนี่ยหุ้นท่องเที่ยวที่แบบโอ้มีราคาแพงอะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่ตายหรอกเดี๋ยวเขากลับมาเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสกลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะ
อืม ค่ะ
ซึ่งเราต้องระวังว่าถ้าตอนนี้เราเห็นว่ามันตกมาเยอะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าตกมาเยอะแต่ว่ามันก็ยังสูงอยู่ยังอะไรอยู่แล้วเรากะว่ามันเมื่อซื้อแล้วมันจะกลับมาต้องระวัง เพราะว่ามันอาจจะกลับมาได้แต่ว่ามันไม่เหมือนเดิมมันไม่ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมแล้วมันเหนื่อยนะมันไม่โตเหมือนเดิมนะตรงนี้จะเป็นอย่างนั้นครับ
อืม ค่ะแต่เรายังมีโอกาสใช่ไหมคะอาจารย์สำหรับนักลงทุนรุ่นใหม่ที่หวังว่าจะลงทุนในหุ้นไทยและเพื่อให้ตัวเองได้
นะ
มีผลตอบแทนหรือว่าอย่างน้อยก็ทำให้เงินงอกเงยได้เนี่ยค่ะ
ใช่ครับ reasonable reasonable แปลว่าคุณลงเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยคุณหวังผลตอบแทน 7-8% ต่อปี นะโดยเฉลี่ยพูดง่ายๆว่าได้แค่เนี้ยคุณพอใจไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณบอกว่าไม่พอใจคุณอยากจะได้ปีละ 20% ผมบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะไม่ใช่ตลาดหุ้นไทย
ค่ะ
นะคุณอาจจะต้องไปหาที่มันแบบที่เขากำลังเติบโตที่เขามีไฮเทคมีอะไรต่างๆนะถึงจะเป็นได้ซึ่งคนทั่วไปก็จริงๆผมว่า
ค่ะ
7-8% เนี่ยมันก็เยอะแล้วนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเข้ามาในตลาดหุ้นอย่าโลภอย่าหวังว่าฉันจะเก่งฉันจะสามารถทำกำไรได้เยอะแยะนี่อันตรายครับ
ได้ค่ะ
อาจจะไปซื้อกองทุนบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
ได้ผลตอบแทนปีละ 7-8% แล้วก็มีความสุขแล้วก็ทำงานไปจะไปหวังรวยจากหุ้นถ้าเราไม่มีต้นทุนเยอะๆก็คือเก็บไปเรื่อยๆนะถึงวันหนึ่งก็รวยเองอะนะถ้าเราทิ้งไว้
ค่ะ
10-20 ปีอะไรใช่ไหมถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแต่ว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะ พูดง่ายๆทุ่มเทเอาเป็นเอาตายแล้วก็บางคนเลิกทำงานมาลงทุนอันนี้ไม่ได้ครับ
อืม ค่ะค่ะครบถ้วนเป็นประโยชน์มากเลยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์นิเวศคะ
ครับ ครับ ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ เห็นชัดเจนนะคะมุมมองจากตำนาน value investor ของเมืองไทยนะคะ New Normal หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่นะคะบรรทัดฐานใหม่นะคะเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยอาจจะไม่ได้ฟู่ฟ้ารุ่งเรืองแล้วก็มีผลตอบแทนที่สูงลิ่วเหมือนกับหลังวิกฤตในอดีตนะคะแต่ว่าการเติบโตเฉลี่ยที่พอสมเหตุสมผลน่าจะเป็นไปได้นะคะ 7-8% 7% 8% นะคะถึงระดับ 10% นะคะเรื่องของการลงทุนในมิติใหม่หลังโควิด -19 ไม่อาจคาดหวังผลตอบแทนที่สูงได้และสั้นได้นะคะเล็งมองเป็นการลงทุนระยะยาวในธุรกิจที่ได้รับผลกระทบน้อยแล้วก็มีโอกาสกลับมานะคะแต่ก็ต้องบอกว่าความเสี่ยงค่อนข้างมีจำกัดนะคะตลาดหุ้นไทยในมุมมองของดร.นิเวศค่อนข้างจะอิ่มตัวหลายธุรกิจที่เคยเป็นธุรกิจที่ยิ่งใหญ่รุ่งเรืองนะคะมี PE หรือว่ามีอัตราส่วนของราคาเนี่ยที่สูงที่แพงอนาคตอาจจะไม่ได้แพงขนาดนั้นนะคะดังนั้นเรื่องของจังหวะในการกำหนดราคาเข้าซื้อการประเมินโอกาสความหวังของราคาหุ้นเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สำคัญที่สุดนะคะอย่าโลภมองตลาดหุ้นเป็นที่สร้างเงินงอกเงยเป็นความมั่งคั่งระยะยาวนะคะแม้ว่าจะอยู่ในยุคไหนจะหลังโควิด -19 ไปนะคะคุณก็จะอยู่ได้นะคะแล้วก็เตือนวิกฤตหรือว่าความเสี่ยงนั้นยังไม่จบนะคะก็อาจจะมีโอกาสมาได้ระลอกใหม่ก็ต้องวางแผนการลงทุนให้ละเอียดแล้วก็รอบคอบนะคะสายเทคในบ้านเรายังไม่มีอันนี้เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะคะถ้าอยากจะได้ต้องไปลงทุนในต่างประเทศแต่ก็ต้องศึกษาอย่างรอบคอบด้วยเช่นเดียวกันนะคะ